Record นะครับห้าสี่สาม
ชาวลัคนาราศีพิจิกตั้งใจฟังให้ดีนะชะตาชีวิตในเดือน เดือนอะไร
พฤศจิ
พฤศจิกายน <laughs> นะครับ ชาวลัคนาราศีพิจิกดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนของคุณนะ แล้วก็ในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยดาวมีการโคจรไปสัมพันธ์ไปทับลัคนาราศีพิจิกหลายดวงด้วยกัน ชาวลัคนาราศีพิจิกเปิดมาวันที่หนึ่งถึงวันที่ห้าเนี่ยไม่ค่อยโอเค จุกจิกหงุดหงิดอารมณ์ไม่ค่อยโปร่งใส มีความรู้สึกไม่ค่อยแฮปปี้สุขภาพร่างกายก็ไม่ค่อยโอเค พอสิบเอ็ดจนถึงยี่สิบถึงจะขยับเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น ฉะนั้น หนึ่งถึงห้า หกถึงสิบ อย่าไป ตัดสินใจทำอะไรสำคัญเพราะว่าหนึ่งคือผิดพลาด สองไม่ได้ตามที่ต้องการ และชาวลัคนาราศีพิจิก นะครับพอ สิบเอ็ดจนถึงสิบห้า สิบหกจนถึงยี่สิบช่วงนี้คุณดีตลอด นะงานเข้าที่เข้าทางหนังคนละม้วนกับตอนหนึ่งถึงสิบเลย พอยี่สิบเอ็ดไปจนถึงสามสิบช่วงนั้นยิ่งดี เงินทองก็ไหลมาเทมาหยิบจับอะไรก็ได้รับความสำเร็จเป็นที่น่าพึงพอใจ มีรายรับมีเงินพิเศษเข้ามา หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองและคุณยังโชคดีใครที่เป็นชาวลัคนาราศีพิจิกคุณจะมีโชคดีเกี่ยวกับการเสี่ยงโชค นะมีโชคดีเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคคุณจะเสี่ยงโชคอะไรก็ตาม มักจะได้นะครับโชคดีกลับมา ได้เงินพิเศษลาภลอยใครที่เล่นหุ้นเล่นทองคำมักจะได้รายรับพิเศษเข้ามาอย่างน่าอัศจรรย์ จะว่าไปแล้วในเดือนพฤศจิกายน ดาวอาทิตย์ที่มาทับลัคนาของคุณในช่วงกลางๆเดือน ไปอยู่กับดาวพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภ นะครับ เป็นดาวเจ้าเรือนลาภ ดาวศุกร์ก็ไปอยู่ในเรือนการเงิน เป็นดาวลอยที่ไปอยู่ในเรือนการเงิน ดาวเกตก็มาทับลัคนาของคุณ แต่ที่มันดีไปกว่านั้นคือดาวอาทิตย์ ดาวอาทิตย์ไปเล็งกับดาวพฤหัสซึ่งเป็นคู่มิตรใหญ่ พฤหัสเล็งอาทิตย์ อาทิตย์ทับลัคนาของคุณอยู่ มีโอกาสจะมีโชคดีต่างๆเข้ามา ซึ่งเป็นไปได้ว่าจะมาจากคนรักคู่ครอง ก็มีความโดดเด่นทีเดียวนะครับ ขอย้ำอีกครั้งว่า หนึ่งถึงห้า หกถึงสิบ ชะตาไม่ค่อยโอเค ไม่ค่อยลงตัว จะขยับดีขึ้นคือ สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ ดีต่อเนื่อง เป็นความสำเร็จที่มีโอกาสจะก้าวหน้าในเรื่องของงาน งานที่ติดต่อต่างประเทศ งานที่ต้องรวมกลุ่มเป็นทีม มักจะให้ความสำเร็จเป็นที่น่าพึงพอใจกับคุณ ชาวลัคนาราศีพิจิก ขอย้ำว่าการเงินการทองคุณจะขยับดีขึ้นแน่นอน มีโอกาสมีลู่ทางที่ดีในเรื่องของการเงินเข้ามา มีโอกาสมีลู่ทางใหม่ๆในเรื่องของการเงินเข้ามาอย่างน่าอัศจรรย์ ชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ ดาวที่ส่งผลดีกับชะตาของคุณ ถือว่าส่งผลดีผลเด่นเลย นั่นก็คือดาวพฤหัสที่เล็งลัคนาของคุณ แล้วเล็งไปยังดาวอาทิตย์ที่ทับลัคนาราศีพิจิก คุณจะเป็นพิจิกที่จะต้องเดินทางไปโน่นมานี่อยู่กับที่ไม่ได้ เดินทางแล้วแฮปปี้ เดินทางแล้วมีลาภผลที่ดีกลับมา เดินทางแล้วคุณได้รับสิ่งที่ดีเข้ามานะครับ ชาวลัคนาราศีพิจิกในเรื่องของความรักในเดือนนี้ต้องถือว่าเป็นเดือนที่ความรักจะส่งผลดี คุณจะได้อะไรดีๆจากคนรักคู่ครอง อาจจะเป็นรูปแบบของเงินของโอกาสลู่ทางต่างๆ เป็นสิ่งที่ดีที่มีโอกาสจะได้หรือคู่ครองคนรักนำสิ่งที่ดีมาให้ ส่วนชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับที่นะครับคบหากับใครอยู่นะครับ ในเดือนนี้ถือว่าความรักน่าจะพัฒนาดีกว่าช่วงที่ผ่านๆมาแน่นอนนะ ซินแสหมิงขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านโชคดี คิดสิ่งใดประการใดสำเร็จดังใจทุกประการ ขอบคุณนะครับ แล้วก็ดีใจมากที่ติดตามกันในทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นจากดูดวงดี Bright ที วี Bright Today แล้วก็ทุกช่องทางทุกโซเชียลของซินแสหมิง ขอให้โชคดีเงินทองไหลมาเทมาไปก่อน สวัสดีครับ